เอาเงินมานี่
ป้าอย่าเอาของป้าไป เอาของป้าไป
เฮ้ยคุณรังแกคนพิการเหรอ
คุณอย่ามายุ่ง ป้าลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
บอกให้หยุดป้าเนี่ยเป็นคนพิการขาเดินไม่ได้จริงๆผมเนี่ยทำบุญกับแกเนี่ยมาเป็น10
โอ้
ปีแล้ว
แต่คุณป้าไม่ได้พิการนะครับ
ป้าถูกรถชนเมื่อ10 ปีก่อนครึ่งล่างเป็นอัมพาต
อ้าวเหรอครับ หรือว่าผมจำคนผิด
ไม่เป็นไรลูกมันเข้าใจผิดกันได้ป้าเดินไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยงูที่ไหนมาเลื้อยอยู่ใต้รถคุณป้าเนี่ย
เฮ้ยคุณป้าไม่ได้พิการนี่
ก็ผมบอกแล้วไม่ยอมเชื่อ
สงสัยขาป้าจะดีขึ้นแล้ว
ผมเห็นคุณป้าไปจอดรถอยู่ข้างตลาดแล้วมาขอทานที่นี่ทุกวันเลย สังเกตมาสักระยะแล้ว
คุณป้ามีรถขับด้วยเหรอผมยังนั่งรถเมล์อยู่เลย
เงินคุณนั่นแหละที่ช่วยให้ป้าได้ซื้อรถ
ที่ผมให้เนี่ยเพราะผมสงสารคิดว่าพิการจริงๆ
คุณป้ารู้ไหมทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ การที่ทำให้คนอื่นหลงเชื่อว่าคุณป้าเป็นคนพิการแล้วก็เดินไม่ได้เนี่ย ทั้งที่จริง ๆ แล้วคุณป้าก็มีร่างกายปกติ เข้าข่ายผิดฐานฉ้อโกงนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ พี่เป็นคนดีมากจริง ๆ เลยนะครับ พี่ชื่ออะไรอ่ะ แล้วทุกคนล่ะครับ รู้จักไหมว่าพี่คนนี้เขาเป็นใคร
เป็นคนดีเนี่ยมันยากจริงๆเลยนะครับ
หนูเฝ้ารถให้ยายหน่อยได้ไหม
ทำไมต้องเฝ้าอะคะ
พอดียายทำกุญแจรถหล่นหายที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะจะต้องกลับไปเอากุญแจสำรองที่บ้าน
แล้วทำไมต้องเฝ้าคุณยายก็กลับไปเอาได้เลยนี่คะก็จอดไว้นี่แหละ
ตอนเนี้ยแก๊งขโมยรถน่ะมันระบาดมาจอดทิ้งไว้เดี๋ยวใครยกขึ้นท้ายรถกระบะไปรถป้าก็หายนะสิเอาอย่างนี้ละกันป้าให้ค่าเสียเวลาหนู500หนูยืนเฝ้าให้ป้าไม่เกิน30 นาทีเดี๋ยวป้ามา
โอ้500เลยเหรอคะโอเคโอเคได้ค่ะคุณป้า
โอเคงั้นป้าฝากด้วยเดี๋ยวป้ารีบมานะ
โอ้โห ครึ่งชั่วโมง500หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็มานั่งเฝ้ารถไงคะ
ใครบอกให้คุณมาเฝ้า
ก็เจ้าของรถอะสิคะคุณยายคนเมื่อกี้อะค่ะ
บ้าไปแล้วนี่มันรถผมลงมาลงมา
ถ้าเป็นรถคุณไหนคุณมีหลักฐานอะไร
นี่ไงกุญแจรถผม
อ้าวรถคุณเหรอเปิดได้เปล่าเหอะ
เดี๋ยวผมเปิดให้คุณดู
เฮ้ยเอารถคุณจริงๆด้วยอะ
ว่าแต่คุณเนี่ยแก๊งขโมยรถหรือเปล่าเนี่ยผมโทรแจ้งความเลยดีกว่า
ฉันไม่ใช่แก๊งมิจฉาชีพนะคะพี่ๆอย่าโทรหาตำรวจเลยนะคะมีคุณยายคนเมื่อกี้จ้างฉันเฝ้ารถนะคะ500นี่ไงไปฉันให้คุณนะคะอย่าแจ้งความเลยนะคะ
อ่ะก็ได้แต่ทีหลังอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะ
อุ้ยเกือบสวยแล้วไม่น่าเชื่อยายคน
โอ้ยายมาแล้วแล้วรถยายไปไหนเนี่ย
คุณยายเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าคะ
แล้วมิจฉาชีพอะไรใครเป็นมิจฉาชีพ
ก็รถคันเมื่อกี้ไม่ใช่ของคุณยายซะหน่อยเจ้าของเขาเอาไปแล้วสิคะ
เจ้าของรถที่ไหนก็ยายเนี่ยแหละเจ้าของรถเนี่ยยายไปเอากุญแจสำรองที่บ้านมาเนี่ย
อ้าวยายก็มีกุญแจเหมือนกันเหรออ้าวแล้วทำไมคนนั้นเขามีกุญแจด้วยอ่ะ
ก็ยายบอกแล้วว่ายายทำกุญแจหายยายกลับไปเอากุญแจสำรองที่บ้านมานี่ไง
อ้าว สวยแล้ว
หรือว่าเธอคือมิจฉาชีพเอารถฉันไปขายให้คนอื่นได้ยังไง
เปล่านะคะฉันไม่ใช่แก๊งมิจฉาชีพนะฉันไม่ได้ขายรถนะคะ
เดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งตำรวจเลย
คุณป้าอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะฉันไม่ใช่มิจฉาชีพจริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจ่ายค่าเสียหายฉันมาเลย
ทำไมฉันต้องจ่ายค่าเสียหายด้วยฉันไม่ขโมยซะหน่อย
หรืออยากติดคุกหรือไง
ไม่ค่ะไม่ค่ะคุณป้าค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
รถฉันน่ะเกือบ50,000แต่รถฉันมันเก่าแล้วอย่างนี้ละกันฉันคิดแค่20,000ก็พอ
โห20,000เลยเหรอคะคุณป้า
หรืออยากจะติดคุกหรือไง
ไม่ค่ะเดี๋ยวฉันจ่ายให้ก็ได้ค่ะนี่ค่ะคุณป้า20,000
ก็แค่เนี้ย
เฮ้ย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 พวกเดียวกันเหรอเฮ้ย
Oh no! จะไป
ไม่ได้พี่เสือไม่ได้
จะไปหาเพื่อน
หยุดก่อนไม่ได้พี่แชมป์อยู่ไหมมานี่หน่อยลูกมาช่วยห้ามพี่เสือหน่อยพี่เสือเนี่ยเมาแล้วว่าจะปั่นจักรยานไปดื่มกับเพื่อนต่ออีกแม่ห้ามก็ไม่ฟัง
พี่เสือครับทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ
พี่ดื่มแล้วไม่ได้ขับรถยนต์ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มีกฎหมายข้อไหนห้ามคนดื่มเหรอ
แต่ดื่มแล้วมาปั่นจักรยานเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงผิดยังไง
ถ้าเมาแล้วไปขับรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอไซค์หรือว่าปั่นจักรยานน่ะ
แล้วไง
เมาแล้วไปขับขี่บนท้องถนนเนี่ยผิดพรบจราจรทางบกนะครับกรณีที่เมาแล้วไปปั่นจักรยานแบบนี้เนี่ยต้องระวังโทษปรับไม่เกิน500 บาทเลยนะครับ
ฮะอะไรนะ แล้วพี่เข็นไปได้ไหม
หายเมาเลยนะพี่เสือ
โอ้ยค่าปรับตั้ง500ซื้อยอดข้าวได้ตั้งหลายขวด
เข็นไปก็ระวัง10 ล้อสอยไปกินนะพี่
10 ล้อไม่ได้กินพี่หรอ
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
Oh no!
ฮะเจอตำรวจเขียนใบสั่งอีกแล้วเหรอเนี่ยข้อหาอะไรครับคุณตำรวจ
ก็คุณจอดรถในที่ห้ามจอดผมก็ต้องเขียนใบสั่งสิครับ
โหอนุโลมหน่อยได้ไหมครับคุณตำรวจผมก็แค่ไปซื้อของที่ตลาดแป๊บเดียวเองครับ
ไม่ได้หรอกครับวันนี้โดนหลายข้อหาแน่
เอาเลยครับกฎหมายก็อยู่ในมือคุณอยู่แล้วนี่โอ้โหหลายข้อหาเลยนะเนี่ย
อ้าวรับไปนี่ใบสั่ง
ผมไม่รับอะครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่รับล่ะครับ
เนี่ยมันไม่ใช่รถผม รถผมอยู่นี่ ผมมาขี่จักรยานมาต่างหาก
อ้าวเฮ้ย
หาเจ้าของรถเอาเองนะครับคุณตำรวจ
เฮ้ย
Oh no!
เดี๋ยวค่ะคุณลุง เฮ้ย ลุง ลุงกรรมการ
เฮ้ย เฮ้ยหนูทำอะไรของหนูเนี่ย มาเพี้ยงหนังสือใส่รถลุงทำไม
ขอโทษนะคะ
รถลุงอะแพงนะถ้ามันถลอกมาหนูมีปัญญารับผิดชอบเหรอ
หนูเห็นลุงกำลังจะขับรถออกไป ก็เลยต้องเคว้งสมุดเพื่อเรียกลุงไว้อะค่ะ
มีอะไร
ลุงทำกระเป๋าตกไว้อะค่ะ หนูก็เลยเก็บให้ นี่ใช่กระเป๋าของคุณลุงหรือเปล่าคะ
เออใช่เอามานี่ เฮ้ย ไอโฟน16 Pro เลยเหรอ เฮ้ย เงินตั้ง 5,000 ทำไมเหลืออยู่1,000 เดียว
หนูเปล่านะคะ หนูไม่ได้เอาไปนะคะ หนูยังไม่ได้เปิดกระเป๋าดูด้วยซ้ำว่าข้างใน มีอะไรบ้าง
ไม่ต้องมาอ้างเลย เป็นเด็กเป็นเล็กอะหัดมาขโมยแล้วเหรอ ให้โทรศัพท์แพงซะด้วย ไปขโมยใครเข้ามาอีกอะ
หนูเปล่านะคะ หนูไม่ได้ขโมยจริง ๆนะคะ
เอาโทรศัพท์มานี่เลย ถือว่าเป็นการชดใช้ค่าโทรศัพท์กับเงินของลุงที่หายไปก็แล้วกัน
ไม่ได้นะคะลุงอันนั้นมันโทรศัพท์ของหนูนะคะ
ลุงครับโตป่านนี้แล้วยังแย่งโทรศัพท์เด็กอีกไม่อายบ้างเหรอครับลุง
เนี่ยมันโทรศัพท์ของผมไอเด็กคนนี้มันขโมยของผมไป และเงินของผม5,000เนี่ยก็ขโมยไปเหลือแค่1,000เนี่ย
แต่หนูไม่ได้ขโมยไปจริง ๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป้ยเป้ยเป็นไงบ้างลูก คุณแน่ใจเหรอว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันของคุณอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยมันโทรศัพท์ลูกสาวฉัน น้องเป้ยเป้ยเขาทำงานออนไลน์โทรศัพท์เนี่ยเขาเก็บเงินซื้อด้วยตัวเขาเอง
เอามานี่เลยค่ะ เมื่อกี้ลุงบอกว่าเงินในกระเป๋าของลุงอ่ะมี5,000แต่ในกระเป๋าใบเนี้ยมีเงินแค่1,000อ่ะ แสดงว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ของลุงเลยสิคะ
เฮ้ยเฮ้ยได้เป็นเงินของลุง เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถ้าอยากได้คืนก็ไปเอาคืนที่โรงพักนะครับลุง
มิจฉาชีพแบบเนี้ยอ่ะเป้ยเป้ยเราไปแจ้งความกันดีกว่า
ผมขอโทษนะครับ อย่าแจ้งความผมเลยนะครับ
แล้วทุกคนล่ะครับ ถ้าเจอคนแบบนี้เนี่ยจะแจ้งความไหมครับ
กด1แจ้งความ
กด2ไม่แจ้งความ